วันนี้ลุงไก่มากินข้าวโรงแรมนะคะ เอฟ ซี มาหาที่บ้าน ตอนนี้ไปเข้าห้องน้ำอยู่ เมี่ยงอะไรนะ
เมี่ยงเสวย
เมี่ยงเสวย
โอ้ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปใหม่เมื่อกี้กล้องใครอ่ะ
กล้องว่านค่ะ
อ๋อ เราก็ไม่ได้รูปสิ ฮาโนโบ
ถ้าเธอเหงาเหงาง่วงเมื่อไรก็มา ที่ อยากจะกินอะไรถ้านึกไม่ออกก็มา ที่หมูเค็มน้ำพริกเผาหรือปลาแดดเดียวไลฟ์ทำกับข้าวหรือคุยกันเฟี้ยวเฟี้ยวที่นี่ที่เดียวอยากได้อะไรก็มา ที่แพนด้า ทำกินเอง
เอสร้อนหนึ่งไม่หวาน เอสเย็นหนึ่งหวานน้อยค่ะแม่ค้า
สักครู่นะคะลูกค้า
อุ๊ยพูดจาหวานมากเลยค่ะสาขานี้ พนักงานน่ารักค่ะ คนนู้นนะคะน่ารัก
พอแล้วเดี๋ยวมันเย็น
ส่งก็เลยไปนั่งกินแล้วก็อุ๊ย ก็เลยไปนั่งกินแล้วก็นั่งคุย แล้วก็แกชวนในหมิวด้วยไง ก็เลยพอมาส่งในหมิวก็เลยไปนั่งกินกาแฟก่อนแก้วหนึ่ง เออมีแขกมาหา แกน่ารักมากเลยอ่ะ นี่เด็กแกน่าจะไปดูย้อนหลัง ไก่อะไรเนี่ย ไก่อะไรเนี่ย นี่กินกาแฟแล้วนอนไม่ได้นะไก่ เสียยี่ห้อกาแฟเขาหมดนะไก่ เดี๋ยวเขากาแฟเขามาฟ้องนะ ไก่ใจเย็นไก่ พี่เลน
พาไปกูกลับแล้ว
คนบ้าอะไร คนบ้าอะไร เขาจะพาไปเที่ยวจะหนีกลับบ้าน จีพี่ฉันเองเธอ นางน้องแหม่มเขาจะพาไปเขาใหญ่ไม่ยอมไปเธอจะไปแค่ระยอง
เอานี่มาใส่นี่ พาไปไปเขาใหญ่กลับแหละ
โอ้ ย
กู
แล้วถ้าเขาแล้วถ้าเขาเช่าห้องไว้แล้วอะ
ก็ให้มันไปกันกูกลับไง
กูเคยเจอคนแบบมึงนี่แหละ
มันถามกูแล้วบอกกูไม่ไป
แหม่มไอไอพิมพ์ไปไหมถ้าแหม่มไปอะ
มันก็ไปกันแล้วแม่มึงกลับกับพ่อมึง
ให้แม่มึงอยู่ระยองคนเดียวนะ
เอามาเนี่ย
พีมึงเอาหมอนกูไปแล้วมึงเอาหมอนกูกลับมาด้วยนะ
ก็จะเอาจระเข้ไปด้วย
กูเอากูลอง กูไม่ให้มันลองลองเหม็นตายมึงจะรับได้เห
อ๋อ
น้องมีผ้าห่มแล้ว
รอ
ของลุงแล้วถ้ามากลับมาแล้วลุงเหม็นอ้วกนี่แสดงว่าของมึง
มีขนมเต็มเลย
เอาเร็วๆเนี่ยหลบดิ
นี่มึงเอาขนมใส่ถุงดำมาเหรอ
ไม่ให้นี่ดูนี่ที่นอนน้อง
นี่กระเป๋าไว้ข้างหลังไม่เหรอ
ทำไมไม่ไว้ในรถนะ
เดี๋ยวปิดนี่
อ๋อมันปิดท้ายกระบะได้
มีใบเดียวนั่นแหละ
อีนางพิมพ์พลิกก็ผิดคว่ำก็ผิดข้างแล้วกระเป๋าน่ะ เขาคว่ำด้านโน้นนางพิมพ์กระเป๋าลายหมด
แม่ว่าให้หน่อยดู
ไม่รู้ซ่านี่
ลองคว้างเลย
มาก
ดีใจแม่ที่แบบจะได้ ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างอะไรเงี้ย
อืม ไปยาบ้าง
ตั้งแต่เล็กจนโตเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างไหม
ไม่เคยเที่ยวแบบนี้ไปแต่ชุมพรประจวบชุมพรประจวบ
<laughs> นี่คือครั้งแรกที่แบบจะออกนอกเขตประจวบชุมพรใช่ไหม ดีใจไหมตื่นเต้นไหม
เต้น
ใจเต้นตุบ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 ไหม น้าแหม่มพามึงไปกินกินของเผื่อกูด้วยนะ
เราจะไปกินหมูกระทะ
พี่ห้องปิดยัง
มึงกินหมูกระทะที่ระยอง โอ้โห กินบอนชอนดิน้าแหม่มจะพาไปกินบอนชอน
เราจะกินไอ้นี่ชาบูก็ซิล่า
อะไรนะ
ไม่เคยกินอะ
ก็ซิล่าชาบูเหรอให้น้าแหม่มพาไปเหรอ
ที่มันเขียวๆอะ
เออฮาจิบะราเมงอะหมายเลขแปดก็อร่อย มึง list ไว้เลย
อุ้ยเรามาจุ๊บแก้มบีบีก่อนนะ
หอมเลยพิมพ์หอมพิมพ์หอมพิมพ์หอมเลยซอกใสพิมพ์ใสใสพิมพ์หอมหอมอีกพิมพ์หอมซ้ายหอมขวาพิมพ์หอมซ้ายหอมขวา
เขาไม่หมดเลย โอ้เจ็บเอว เดี๋ยวสิ
ไม่ต้องหอมกูไม่ต้องหอมกูไปหอมลุงมึงโน่นมึงไปหอมลุงมึงโน่น
หอมแล้ว
ไปหอมลุงมึงดิ
หอมเหนียง
หอมลุงมึงดิ
จะหอมลง
เอ้ย
ลง อุ้ยลงแค่ขี้มูก
พิมพ์มึงไม่สำเร็จอะมึงหอมลุงไม่สำเร็จอะพิมพ์ ไอพิมพ์มึงหอมลุงไม่สำเร็จ ไปพักผ่อนให้เต็มที่นะ
จ้า
รีบกลับมาล่ะ ไปพักให้เต็มที่เลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องทำเองงานที่บ้านอะนะพักผ่อนให้เต็มที่นอนหลับให้สบายแล้วก็รีบกลับมานะ อย่าเกินสองวันนะ
ให้กูไปนอนด้วยนะนอนหลับสบาย
อย่าเกินสองวัน อย่าเกินอย่าเกินสองวันนะ อย่าพักผ่อนให้เต็มที่นะอย่าเกินสองวันนะรีบกลับบ้านคิดถึงคิดถึงมากขอสายรูจมูกหน่อย จีมึงไปเที่ยวในรอบกี่ปีเนี่ยอย่าลืมถ่ายคลิปส่งมาให้กูด้วยนะ ถ่ายคลิปส่งมาให้กูด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกลับมาเร็วๆสองวันพอ บ๊ายบาย ไปกันแล้ว ครอบครัวหันษา อีพีทเขาไม่ไปด้วย อีพีทเขาติดผู้หญิง ไม่ยอมไปเที่ยวกับพ่อกับแม่ ไม่ไป มึงขี่ซาเล้งไปเอง เลย
เดี๋ยวรถเครื่องทิ้งไว้คิวรถตู้
มึงขี่ซาเล้งไปเลยอ่ะเดี๋ยวกูให้ป้าไปส่งป้าเดี๋ยวขี่รถไปส่งมันด้วย
ป้าเดินไปส่ง
<laughs> อีพีทก็ไปพรุ่งนี้เออ บีคิงอีกแล้วเพื่อนเอ๋ย
เวอร์ไม่มี ไม่มีไม่ใช่แล้ว
นี่ของมินใช่ป่ะ
กินตายเนี่ย
มินมินมานี่มินวางลูกวาง
ไม่ฟอง บัตตี้
นี่
ไก่ก็ดูทรงเหมือนหิวแหละ ไก่อะ
วันนี้ที่สุดเลย
หิวหิวแล้วจิ้มเลยเนี่ย
ไม่ไม่หิวไม่หิว
เพื่อนฉันและเห็ดเข็มทองของเขา
ตกเลย ตัดเรียบ
หลายกล้องแล้วเกินชีวิตเนี่ยยุ่งยาก วิธีเน็ตไอดอล
เน็ตไอดอล จากไหนก็ไม่รู้
คิดถึงพี่จีเดี๋ยวบอกกันนะ คิดถึง
พี่ดานี่มันไม่ใช่ไทม์แลป
พี่จี เดี๋ยวค่อยเลื่อนทำแบบ คิดถึงพี่จีมาก
พูดเบาๆก็รู้ว่าพอ
อะไรนะ
ซ้ายขวา
มินนี่มาแบบนี้แพ้
เมนเราเพื่อนกันนะ เราไม่ว่ากันแบบนี้สิ ฉันคิดถึงพี่ฉันเหลือเกิน มินฉันคิดถึงพี่ฉันมากเลย ฉันคิดถึงพี่ฉันเหลือเกิน ฉันกินข้าวไม่ลง
น้ำจิ้มงาอร่อยสุดแล้ว
ฉันไม่อยากกินข้าว
แม่ดู
ฉันไม่อยากกินข้าวเลยอ่ะมิน กินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับแน่เลยคืนนี้ ฉันก็เลยต้องมากินชาบู ไม่กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ กระต่ายกระสับ
ตับพิการ
อาหารไม่ย่อย พี่ฉันจะรู้ไหมว่าฉัน เขาจะรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเขาขนาดเนี้ย โตจะกินหัวกุ้งเลยเหรอ บ้านฉันไม่กินหัวกุ้งกัน
ไอ้สมมาชอบหัวกุ้ง
ตัดทิ้งหมดเลย
อร่อยแต่มันยาเยอะ
<laughs> ลุงนภาไอ้ลุงนภาหรือว่าอีกระตอ ลุงนภา ฉันคิดถึงพี่สาวฉันเหลือเกิน ลุงนภา แป้งฉันคิดถึงพี่สาวฉัน พี่แกฉันคิดถึงพี่สาวฉันมากเลย
ไม่คุ้นชินจริงๆกับการลวก เนี่ยไม่ต้องจื้อหรอกพริกเต็มเสื้อกูเลย
ทำไมอ่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะเพื่อน ทำยังไงดีอ่ะ
เอาที่ตัดนี่ ที่ตัด ไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่มันซ้อนกันอยู่
เอาเหรอ
ซ้อนกันแล้ว
เออเป็นไฟอ่ะไม่ได้เลย
ไม่คุ้น
นู่นไงมินมาแล้วเป็นไฟมาแล้วลูก
ไม่คุ้นชิน
ทำไมอ่ะ อยากกินอยากกินหมูกระทะเหรอ
อืออือ อืออือ
ดูเพื่อนฉัน ร้อนไหมเพื่อน เราขึ้นทอดเด็ดๆอ่ะ
ผม
อืมเป็นไฟอร่อย
คุ้นชินกับการกินแบบเนี้ยทีเดียวอะ
ร้านอยู่แถวไหนเอ่อ พิมพ์ได้เลยค่ะใช่ไหมพิมพ์ว่าบีคิงอะค่ะ
แพนด้าทำกินเอง
คือเธอฉันคิดถึงพี่ฉัน พวกเธอไปบอกเขาด้วยนะว่าฉันคิดถึงเขามาก
ถ้าเขาดูคลิปนี้
แท็กเรียกเขาด้วยนะ
ถ้าเขาดูคลิปนี้เขาคงร้องไห้เพราะเขากัดพริกไป
เออเธอคอมเมนต์แท็กเขาสิ ลุงนภาคอมเมนต์แท็กพี่จีซิว่าฉันคิดถึงเขาเหลือเกิน
เออกินผักมันก็ดีอยู่
มันต้องกินผักแล้วด้วย
ใส่เนี่ยอร่อย
อย่าปลอมกินไป <laughs> อย่าทำเป็นเหมือนกินไม่ลง
พอลงมานะน้ำมัน
กินไป
หิวด้วย
ลุงนภาแท็กพี่จีซิบอกเขาว่าฉันคิดถึงเขามากฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับ อืม บอกเขาว่าน้องคนนี้ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย ไปคิดถึงน้องชายไหม
อยากช่วยน้องคนนี้ดูมาก แต่ตัดไม่ไม่กิน
ถ้าเธอเหงาเหงาง่วงเมื่อไรก็มา ที่ อยากจะกินอะไรถ้านึกไม่ออกก็มา ที่หมูเค็มน้ำพริกเผาหรือปลาแดดเดียวไลฟ์ทำกับข้าวหรือคุยกันเฟี้ยวเฟี้ยวที่นี่ที่เดียวอยากได้อะไรก็มา ที่แพนด้า ทำกินเอง
ไอหมิวก็โดดเลยอะยืนเลยอะเพราะว่าหมูสามชั้นมา
ถ้ามามาหยิบไม่ถึง มันตัวเตี้ย
แอนมาดิแอน นี่ด้วยหมิวมันกินเด้
ก็ได้นะมันเข้มมากเลยพอหนูทำแบบนี้มันอร่อย
หนูไม่เผ็ดเหรอลูกเผ็ดไหม
หนูใส่โชยุแล้วก็ใส่อันนี้
โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
แบบนี้ไม่ว่าอร่อยหรอก
สุริยากินโชว์ลูกเพจต้องคำด้วยคำนั้นอะคำที่เธอ
ผมชอบกินทีละคำ
ไม่ต้องเขินหรอกโส ไม่ต้องเขินหรอกเอาซวบเดียวเลยซวบเดียวเลย
ลิ้นไปหมดเลยนะ เขาเขาเขาไขมันเขาง้อมันเป็นอะไรแล้วลูก
แพนด้าทำกินเอง
อ่ะหนูจะมาหนูจะมา
เช็ดขี้ตาก่อนเช็ดขี้ตา โอ้นี่ถ้าไม่เช็ดบ่อยๆขี้ตามันจะแข็งนะ ไม่ดีไม่ดีนะ ลองนั่งดีก่อน
เขาอยากให้กอดเขาแบบนั้น นั่นน่ะเขาหนาว ลุงต้องค่อยเช็ดมันลุงกอดมันก่อน ลูกสาวสุดที่รัก รักเหลือเกิน <laughs> พรุ่งนี้ไอ้หมิวชวนไปอีกก็ไปได้ไหมเนี่ย
แพนด้าทำกินเอง